สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อยุ้ย ร้อยเอกหญิงดวงกมล ชาวรัตน์ จบการศึกษาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และปริญญาโทสาขาทันตกรรมบัณฑิต University of London เคยรับราชการทหารอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แต่ขณะนี้ลาออกแล้ว และเปิดคลินิกทันตกรรมอยู่ที่บางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ ชีวิตในวัยเด็กยุ้ยเป็นคนต่างจังหวัด และเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลายคนในขณะนั้นและมีปัญหาทางเศรษฐกิจ ก็เลยยกยุ้ยให้เป็นลูกบุญธรรมของคุณลุงกับคุณป้า การที่เราต้องถูกแยกออกจากครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่และก็พี่น้อง และไปอยู่กับครอบครัวคุณลุงคุณป้าที่เป็นคนที่ดุและเจ้าระเบียบ และไม่ค่อยแสดงความรักในครอบครัวถึงแม้ว่าจะมีความรักต่อกันก็ตาม ทำให้ตัวยุ้ยเองเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หลายๆ ครั้งที่เราทำอะไรผิดไป เราก็จะถูกดุและถูกตีก่อน แล้วถึงมาอธิบายทีหลัง และหลายๆ ครั้งที่เรามักจะถูกเปรียบเทียบ แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ไม่เป็นที่ถูกใจ ทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มีคุณค่าดีพอ ชีวิตในชนบทต่างจังหวัดก็จะมีความผูกพันกับศาสนา แล้วก็ถูกสอนเสมอเรื่องของบุญกรรม บาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ แล้วก็ชาตินี้ชาติหน้า ซึ่งในขณะนั้นเรายังเด็กอยู่ เราก็มีความเชื่อ แล้วก็คิดสงสัยในใจว่าทำไมเราถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ และถ้านรกมีจริงมันคงจะแย่มาก เพราะว่าชีวิตของเราตอนนี้มันก็แย่อยู่แล้ว ทำให้เรามีปัญหาอยู่ในใจเสมอว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม และใครล่ะจะเป็นคนที่ตัดสินว่าเราจะไปเกิดที่ไหนจะเป็นอย่างไร ในเมื่อเราไม่เคยรู้เลยว่าเราเคยทำความผิดบาปอะไรมาก่อนในชาติที่แล้ว ก็มีปัญหานี้อยู่ในใจ แต่ก็คิดว่ามันต้องมีคำตอบสักอย่างที่ถูกต้องที่ใช่ เมื่อโตขึ้นได้ไปเรียนที่มช.และได้มีโอกาสไปงานคริสต์มาส เป็นงานประกาศที่จัดโดยอาจารย์คณะแพทย์ แล้วก็นักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จำได้ว่าได้ฟังคำพยานของอาจารย์แพทย์ ว่าถ้าเราเชื่อพระเจ้า เราก็จะได้รับความรอด ความผิดบาปที่เราทำพระเยซูโลหิตของพระเยซูก็จะชำระให้เราสะอาด และเราก็ไม่ต้องถูกพิพากษาไปตกนรก และนอกจากนี้เราก็ยังได้มีสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงรักและดูแลเรา และความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่มาก คำสอนคำประกาศที่ได้ประกาศมาจากความเชื่อเดิมที่เราได้เรียนรู้มา เรารู้ว่า เราไม่ใช่เป็นคนดีอย่างที่เราจะไปขึ้นสวรรค์ได้เมื่อตายจากโลกนี้ไป เพราะว่าถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นคนดีเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ตั้งใจเรียน ไม่เคยทำอะไรเสียหายแต่เรารู้ว่าที่เราขยันตั้งใจเรียนนี้และทำดีทุกอย่าง ก็เพราะว่าเรากลัวที่จะโดนดุโดนด่าโดนตีแล้วเราอยากจะได้รับความรัก จากคนรอบข้าง และอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเราอยากจะออกมาจากการดูแลของครอบครัวให้ได้เร็วที่สุดเราจึงหาทางที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี้ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเราอยากจะได้รับความรัก จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และความกลัวที่เรากลัวจะถูกลงโทษถูกตี นอกจากนี้เราก็อยากที่จะ แยกออกจากครอบครัวอยากจะพ้นจากการปกครองดูแลของครอบครัว จึงมาเรียนที่เชียงใหม่ แต่จริงๆแล้วเรารู้ตัวดีว่าในใจของเรานั้นยัง ไม่ดีแล้วก็มีความคิด ร้ายๆหลายอย่าง มีความอิจฉาริษยา หรือบางครั้งเราก็แอบทำบาป เราก็พิจารณาตัวเองว่าอย่างเราเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะไปสวรรค์ แต่ว่า พระเยซูมาเสนอคือได้ยินข่าวประเสริฐแล้วพระเยซูสัญญาว่าถ้าเราเชื่อพระองค์เนี่ยเราก็จะได้รับการไถ่และเราก็ จะไม่ต้องถูกลงโทษไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปที่ไหนอีกเมื่อจากโลกนี้ไปเราก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าพระบิดา ก็เลยคิดว่า อาจารย์คนที่มาพูดเนี่ยคือก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือ แล้วอาจารย์แล้วก็นักศึกษาแพทย์เหล่านี้ ก็ไม่ใช่คนที่จะถูกใครหลอกจูงจมูกง่ายๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะมาหลอกเรา คิดว่าเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆมันก็มีโอกาสที่มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้และถ้ามันเป็นความจริงแล้วเราปฏิเสธไป มันก็เหมือนกับว่า สวรรค์อยู่แค่เอื้อมแต่เราปฏิเสธไปอย่างนั้น เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะลองศึกษาดูลองเข้าไปเชื่อดูดีกว่าเพราะถ้าหากว่า เราพบว่ามีพระเจ้าจริงก็เป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ในชีวิตที่เราจะสามารถค้นพบได้ แต่ถ้าไม่จริงเราก็แค่เสียเวลาเท่านั้นเอง ก็ได้ตัดสินใจลองรับเชื่อพระเจ้า แล้วก็ อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์และไปนมัสการที่โบสถ์ ไปกลุ่มสามัคคีธรรม พยายามศึกษาอย่างจริงๆว่าเรื่องของพระเจ้าเป็นยังไง และเมื่ออธิษฐานก็ได้มีโอกาสมีประสบการณ์กับพระเจ้า พระเจ้าเข้ามาสัมผัสจิตใจ แล้วก็รู้ว่าเมื่ออ่านพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง หลายครั้งที่ ไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าพระเจ้าก็ตรัสผ่าน การนมัสการ และการเทศนาทำให้ หลายครั้งที่เรามีปัญหาและมีความทุกข์ใจเมื่อเข้าไปในโบสถ์นั้นความรู้สึกที่ออกมานั้นเป็นความรู้สึกคนละแบบกันเลย พระเจ้าก็เข้ามาในจิตใจทำให้เรานั้นมีสันติสุข รวมทั้งได้สัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางพี่น้องคริสเตียนทำให้ยุ้ยมีความเชื่อมากขึ้น และรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา เหมือนเราเป็นลูกคนเดียวของพระองค์ เหมือนในพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าในสดุดีบทที่139ข้อ13เพราะพระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดาของข้าพระองค์ เราจึงมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่างมากมาย ทำให้ยุ้ยเองนั้น มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปและเห็นคุณค่าในตัวเองและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมั่นใจมากขึ้นตั้งแต่เป็น ผู้เชื่อเป็นคริสเตียนตอนเป็นนักศึกษาจนถึงบัดนี้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย แต่ว่าชีวิตคริสเตียนก็มีปัญหาเหมือนคนอื่นๆทั่วไป แต่เราก็สามารถเผชิญสิ่งต่างๆและผ่านพ้นปัญหามาได้ เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ แม้ในการสูญเสียครั้งใหญ่ เราก็รู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเล้าโลมใจและพระเจ้าทรงอยู่ด้วยตลอดเวลา เหมือนในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ยุ้ยก็ยึดพระคัมภีร์ข้อนี้ในการดำเนินชีวิต และคำสัญญาของพระเจ้าก็เป็นจริงเสมอ ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6และ7พระเจ้าบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกอย่างอยู่ในแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อนำเราให้มารู้จักกับพระองค์ และเพื่อให้เราเติบโตเข้มแข็ง และดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์ และเพื่อผลดีในชีวิตของเราเมื่อเราเป็นลูกของพระองค์ ความเชื่อในพระเจ้าทำให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จึงอยากจะหนุนใจทุกท่านที่กำลังหาคำตอบในชีวิต ให้รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและจะพบว่า พระองค์นั้นทรงเป็นคำตอบสำหรับทุกๆสิ่งขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ